เพื่อนทุกคนเลยนะครับ ทำไมนะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็กับช่องน้อง DeFi เช่นเคยครับ ใน EP ที่ 22 วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเกมของDefina กันนะครับ ว่ามันมี อัปเดตมี roadmap ยังไงใน phase ที่ 4 phase ต่อไปนะครับ ในเบื้องต้นเดี๋ยวเราก็ไปดูกันที่หน้าเว็บกันก่อนเลยนะครับนี่ฮะเราสามารถมาดู roadmap ของเขาได้ที่หน้าเว็บเขานะฮะก็คือ defina.finance แล้วก็มาตรงที่ vision นะฮะ เนี่ยก็เขาจะบอกรายละเอียดอยู่ว่าตอนนี้เราทำถึงตรงไหนแล้วนะฮะตอนนี้ใน phase 1เนี่ยเราผ่านไปจนหมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้เฟส2ก็เรียบร้อยแล้ว beta game release แล้วก็เฟส3เรื่องของการทำ marketing ตอนนี้อยู่ระหว่างตรงนี้นะครับเฟส3เนี่ยเป็น Open Beta ที่เราเปิดเล่นกันอยู่คือยังเป็น Open Beta อยู่นะยังไม่ใช่ Official Launch นะ Official Launch คืออะไรก็คือหลังจากที่เขาแก้ Adapt นู่นนี่นั่น fix bug อะไรจนครบเนี่ยแล้วก็ ลงใน LS เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็น Official Launch ทีหนึ่งนะครับแล้วตอนนี้ยังไม่ใช่ Official Launch นะ ยังอยู่ระหว่างแก้ไขอยู่เพราะว่าเหมือนกับระบบมันยังไม่ครบอ่ะนะฮะพอครบแล้วปุ๊บทุกอย่างก็จะมาให้พร้อมอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนในเฟส 4 ที่เราจะพูดกันถึงวันนี้มันก็จะมีอยู่หลายหลายเรื่องกันนะครับ ที่เอามาฝากกันก็จะมีเรื่องของ Squid Game Mode นะฮะแล้วก็ Commander NFT Sale ตัวนี้จะอยู่ในโหมดนี้นะฮะ Commander เนี่ยจะอยู่ในโหมด Squid Game นี่แหละ นะครับแล้วก็เรื่อง Metaverse แล้วก็ Land นะฮะ ส่วน Weapon System ตัวนี้ยังไม่มีรายละเอียดมาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผม มีข่าวมาอัปเดตให้ฟังเมื่อไหร่ก็รับรองไม่พลาดแน่นอนครับ ที่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกคนทราบนะฮะเดี๋ยวไป ส่วนเฟส5เฟส6เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Guild System ตรงนี้จะมาทีหลังนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยครับ ในเรื่องแรกที่จะพูดกันวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของที่เขาทำ AMA ก่อนเลยนะฮะว่าเขามีอัปเดตอะไรยังไงบ้างนะฮะประมาณวันที่ 6 ที่ผ่านมานี่เองครับเขาได้ทำ AMA นะเดี๋ยวผมมา recap ให้ฟังว่าเขาพูดถึงอะไรบ้างนะฮะในส่วนของ Guild System ตัวนี้จะประกอบไปด้วย อันนี้คืออ้างอิงจากที่เขาพูดจากที่เขาตอบในช่อง Telegram ของเขานะครับ ในระบบกิลเนี่ยก็จะมีหลายส่วนประกอบอยู่ในนั้นก็คือ 1 ระบบช่องแชทสำหรับการพูดคุยกับคนในกิลระบบกองทุนของกิลนะฮะ เนี่ย guild fund แล้วก็ guild store นะครับจะมีร้านค้ากิลด้วยนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบ gameplay ที่จะตามมาอีกมากมาย ซึ่งตอนนี้ยังไม่ยืนยันชัดเจนนะครับว่าจะมีข้อมูลอะไรมาบ้าง ก็จะเป็นเรื่องของระบบ land นะฮะที่จะมาถึงเร็วนี้ อันนี้มีภาพประกอบเดี๋ยวผมพาไปดูใน Discord กันครับ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปถึงตรงนู้นนะ ขอแปลสาระสำคัญที่เขาพูดอยู่ใน AMA เนี่ยให้เพื่อนๆทุกคนทราบแล้วกัน ถ้าใครอยากจะอ่านก็เข้าไปเขาก็สามารถเข้าไปอ่านย้อนหลังได้ที่ช่อง Defina Finance นะครับที่เป็น Telegram ของเขาได้เลยนะ เดี๋ยวผมเอามาสรุปให้ฟังไม่งั้นถ้าเกิด พูด ข้ามไปข้ามมามันจะงงไงนึกออกไหมนะครับก็สรุปประมาณนี้ฮะก็คือระบบ land เนี่ยจะเป็นการผสมผสานเรื่องของโซเชียลต่างๆ เข้าไปด้วยกันรวมถึง gameplay ต่างๆ และก็เรื่องของระบบ weapon ที่กำลังจะมาในอนาคตด้วยแน่นอนนะครับว่าระบบนี้สามารถเพิ่ม stat ให้กับตัวละครได้แน่นอน เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเสียตังค์กันได้เลยนะฮะส่วนตรงนี้นี่คุณนิกิเขาได้กล่าวว่าจากที่ community เรียกร้องมาว่าต้องการให้มีการพัฒนาเรื่องของการรวมและก็การอัปเกรดไอเทมที่เป็น low grade ต่างๆนะฮะเช่น การอัปเกรดหินป้องกันเหมืองที่เป็น 1 ชั่วโมง รวมไปถึงการอัปเกรด breakthrough ไอ level นะครับของตัวละครแบบต่ำสุด นะฮะไอเทมเหล่านี้มันสามารถอัปเกรดเป็นอีกระดับได้ผ่านการใช้สิ่งปลูกสร้างที่เรียกว่า Engineering Lab นะฮะ Engineering Lab ที่มันเป็น หนึ่งในฟีเจอร์ของระบบ land นะฮะและเขากำลังวางแผนว่าจะใช้ระบบนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบกิลด์ด้วยหรือเปล่า ตัวนี้เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีหนึ่งซึ่งตัวนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าระบบกิลด์เนี้ยจะทำให้ผู้เล่นในกิลด์เนี่ยสามารถใช้ฟีเจอร์ land ร่วมกันได้ด้วยก็เป็นได้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ชัวร์นะว่าเป็น land เป็นของส่วนตัวหรือว่าเป็นของกิลด์นะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแค่ concept design อยู่นะฮะตอนอย่างที่แจ้งให้ทราบไป เรายังไม่ชัวร์เรื่องนี้นะฮะซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าฟีเจอร์ต่างๆที่พูดมาเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่มาก และต้องใช้เวลาในการพัฒนาพอสมควรอย่างน้อยก็ 2-3 เดือนจากนี้นะฮะเป็นยังไงบ้างครับแค่คิดก็ hype แล้วใช่ไหมเราได้ชมกันเรื่อยๆเช่นเคยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ concept design ที่หน้า Discord นะครับก็เกี่ยวกับการอัปเดตต่างๆเนี่ยเพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาดูที่ Channel ของเขาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การเข้า Channel ของ Defina ไว้นะฮะเผื่อใครยังไม่ได้เข้าเนาะก็มาดูที่ Channel ตรงนี้ได้เลยครับ Sneak Peek นะฮะนี่ก็จะเป็น concept design กันหน่อยว่าตัวลักษณะของ Land Gameplay เนี่ยเป็นหน้าตาประมาณไหนนะฮะ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้เลย นะฮะ ก็จากสภาพแรกที่เห็นใช่ไหมครับ ตรงนี้อาจจะต้องบอกก่อนนะครับว่าที่กำลังจะพูดเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นความคิดส่วนตัวเนาะซึ่งผมก็จะตีความตามเกมอื่นที่เคยเห็นนะฮะ ตอนเปิดจริงอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องทำใจหนึ่งนะผมก็กาวไปอย่างนี้แหละนะฮะตัวนี้จะเป็นฟีเจอร์ที่ทำให้ ผู้เล่นเนี่ยสามารถอัปเกรดสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ได้ใน land นะครับเนี่ยยกตัวอย่างว่าไอตัว เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการขุดเหมือง ที่จะทำให้เราได้รับ Fina มาอยู่ในกองคลังของกิลอะไรประมาณนี้นี่อันนี้น่าจะเป็นไอตัวที่เขาพูดถึงก่อนหน้านี้ที่ว่าเรื่องของ Engineering Lab ถ้าเราอัพตัวนี้ใช่ไหมครับทำให้เราสามารถผสม ไอเทมจาก low grade เป็น medium grade หรือเป็น high grade อะไรอย่างเงี้ยอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้คือเท่าที่เดาเนาะนะแล้วส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการ อะไรอะ ผลิตพวกไอเทมต่างๆในเกม ที่สามารถเอามานำใช้ สามารถเอามาใช้งานได้ ตรงนี้เดาว่าน่าจะเป็นเรื่องของ storage ยกตัวอย่างเนาะสมมุติว่าเรามีแค่อันเดียวใช่ไหมครับเราอาจจะสามารถเก็บ Fina ได้แค่10 Fina ยกตัวอย่างเนาะ ถ้ามี 2 อันก็จะเก็บได้ 20 อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเก็บไอเทมได้แค่ 2 ชิ้น ถ้ามี 2 อันก็เก็บได้ 4 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ อันนี้คาดการณ์มันน่าจะเหมือนกับเกมพวกอะไรอะถ้าเพื่อนๆเคยเล่นเนาะ Clash of Clans อะไรเงี้ยหรือว่าเป็นแบบ Red Alert อะไรอย่างเงี้ยถ้าเคยเล่นอ่ะก็น่าจะประมาณนั้นนะครับส่วนเรื่องไซส์ของ land ตัวนี้แน่นอนครับว่ามีแน่นอนนี่ฮะถ้าเราเห็นจากตรงนี้ มันก็จะมีไซส์เล็กใช่ไหมไซส์กลางนะฮะเล็กมี2ไซส์แล้วก็ไซส์ใหญ่ไปเลย ก็แน่นอนว่าแต่ละไซส์เนี่ยถามว่ามันจะมีความแตกต่างอะไรกันยังไงใช่ไหมครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าจำนวนในการมีสิ่งปลูกสร้างถ้าเป็นไซส์เล็กอาจจะสร้างได้แค่นี้ นะอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ไซส์กลางขึ้นมาหน่อยอาจจะสร้างได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่องของ จำนวนน่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่านะครับ นะครับก็เรื่องของ land แล้วก็กิลจบไปต่อไปเรื่องที่2ตรงนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนอาจจะชอบ ถ้าใครที่เคยดูซีรีส์ Squid Game นะฮะ น่าจะคุ้นชินกันเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไงตรงนี้ก็เป็น รายละเอียดเกี่ยวกับ Squid Game Mode อันนี้จะเป็น concept design อยู่นะครับ ชื่อยังไม่เป็นทางการนะอาจจะเป็น Battle Royale ก็ได้ตามที่ Community เรียกร้องมานะครับอาจจะไม่ใช่ Squid Game Mode ก็ได้นะรายละเอียดเกี่ยวกับเกมนี้เดี๋ยวผมพาไปดูค่าว่าต้องมีอะไรยังไงบ้างนะครับคือเงื่อนไขคือคุณจำเป็นต้องมี Commander AFT หรือว่ามี Defina Hero AFT อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ และผู้เล่นจำเป็นต้องมี Fina เพื่อที่จะเล่นเกมหรือเลือกการผสมผสานการ์ดต่างๆในการเล่นเกมได้นะฮะซึ่งผู้เล่นเนี่ยจำเป็นต้องบังคับตัวละครเดินไปในสถานที่ต่างๆนะฮะไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมว่ากันต่อเดี๋ยวพูดของเรื่องของ gameplay ให้ฟังก่อนละกันตั้งแต่ด่าน1ถึงด่าน6เลยคือในโหมดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด6 mission นะครับเดี๋ยวว่าไปเทียเรื่องนะ ก็คือในลักษณะของ gameplay ใช่ไหมครับ ในวันหนึ่งนั้นเนี่ยผู้เล่นเนี่ยสามารถเล่นทั้งหมด3เกม ซึ่ง ไม่จำกัดจำนวนผู้เล่นที่จะเล่นได้นะครับเนี่ยเขาบอกว่า unlimited player นะฮะ no limit of the number of the player who register in each game ประมาณนี้ และในส่วนของการเล่นนั้นจะไม่เหมือนกับโหมด PVP และก็ PVE นะครับ แล้วก็ไม่เหมือนกับโหมด Mining ด้วย ก็คือผู้เล่นจำเป็นต้องถือแค่ Commander FT หรือว่า Defina Hero เท่านั้นก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ เมื่อเริ่มเกมนั้นใช่ไหมครับ ผู้เล่นจะได้รับการ์ดจำนวนทั้งหมด 10 ใบนะฮะที่จะสุ่มมาให้แก่ผู้เล่น ผู้เล่นจำเป็นต้องใช้ฟีน่าในการเลือกและจัดกลุ่มของการ์ด และในระหว่างที่เลือกการ์ดอยู่นั้น ผู้เล่นยังสามารถสุ่มการ์ดอื่น โดยใช้ฟีน่าได้อีกด้วย นะฮะ และซึ่งในขณะเดียวกันยิ่งการ์ดที่มีความแรงมากแค่ไหน ยิ่งมีราคาแพงมากเท่านั้นนะฮะผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าต้องการจะจ่ายกี่ฟีน่า ของในการจัดทีมนั้นๆนะฮะอย่างที่บอกไปแล้วว่าหากเราเลือกตัวที่มันมีความแรงสูงมากๆอะไรอย่างเงี้ยมูลค่าของฟรีมูลค่าของการ์ดนั้นเนี่ยจะแพงขึ้นนะฮะตรงนี้เขา mark นิดนึงนะฮะว่า จะมี cap สำหรับผู้เล่นทุกคน cap ที่ว่านี้จะบังคับให้นะครับว่าผู้เล่นเนี่ย ไม่มีผู้เล่นคนไหนเลยที่สามารถเลือกได้ ฮีโร่ rank 3S ครบ 4 ตัวเพื่อป้องกันพวกสุลต่านมาอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะ ยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเงี้ยสมมติว่ามันมีการ์ดมาทั้งหมด 10 ใบ ใบแรกเป็น S ใบที่ 2 เป็น A ใบที่ 3 เป็น SS อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คละกันไปเรื่อยแต่เรามีอยู่ทั้งหมด100ฟีน่าเราต้องเอา100ฟีน่าตัวนี้มาบริหารจัดการใน deck ของเราเนี่ยให้มันครบ นึกออกไหมฮะคือต้องใช้ทรัพยากรฟีน่าของเราเนี่ยให้มันคุ้มค่าที่สุดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะอันนี้คือผมอาจจะตีความ ไม่รู้ถูกไม่ถูกแหละแต่คือเดาไว้ก่อนนะฮะน่าจะประมาณนี้ นะและเนี่ยเขาบอกว่าจำนวนทุกๆฟีน่าที่ถูกใช้ไปในขั้นตอนนี้นั้นจะถูกส่ง เข้าไปยังบ่อรางวัลจำนวนจุดๆเปอร์เซ็นต์และอีกส่วนหนึ่งจะถูกส่งมอบให้แก่ผู้ชนะจุดๆเปอร์เซ็นต์นะฮะและอีกส่วนสุดท้ายจะถูกส่งเข้าบ่อรางวัลสำหรับผู้เล่นที่ผ่านเข้าไปถึงรอบสุดท้ายได้ประมาณนี้นะครับหลังจากที่ผู้เล่นเลือกฮีโร่ครบทั้ง4ตัวแล้วใช่ไหมครับตัวละครทุกตัวนั้นจะต้องไป ทำภารกิจในด่านต่อสู้ต่างๆในโหมดนี้ ซึ่งโหมดนี้จะถูกแบ่งออกเป็น6ด่านย่อยด้วยกันนะครับด่าน5ด่านแรกเนี่ยจะเป็นการต่อสู้กับบอสล้วนๆนะครับซึ่งจะเป็นบททดสอบการจัด position ของทีมการจัดความสำคัญของตัวละครว่า ตัวละครไหนคุณอยู่ตำแหน่งไหนอะไรยังไงนะครับนะฮะก็เป็นการจัด formation ที่ว่าแหละนะฮะหลังจากนั้นใช่ไหมครับผู้เล่น หากได้ผู้เล่นที่เหลือรอดถึงด่านสุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะผู้เล่นก็จะได้เข้าไปสู่ยัง Lost City นะฮะ Lost City เดี๋ยวผมพาดูทีหลังนะ เนี่ยฮะ และจะสามารถบังคับตัวละครของคุณเดินไปมาในแผนที่นั้นได้นะฮะและเมื่อข้อ7นะ ในแผนที่นี้ผู้เล่นที่สามารถเข้ามาได้แล้วเนี่ยต้องบังคับตัวละครต่างๆของคุณเดินไปหากล่องหาสมบัติในแผนที่นั้นๆนะฮะเมื่อเจอกล่องสมบัติแล้วคุณก็ต้องรีบ เคลมกล่องสมบัติแล้วก็ไปจุดอพยพเพื่อ เคลมรับสมบัติที่คุณได้รับมาในการเดินทางในแผนที่นั้นๆนะฮะ และข้อ8ในแผนที่นั้นผู้เล่นสามารถต่อสู้กันเองได้ทุกเมื่อเมื่อคุณพบกันในแผนที่และแน่นอนว่าในแผนที่นั้นมี AI บอสอยู่ด้วยแน่นอนครับผู้เล่นต้อง มาทำการจัด formation ของทีมตนในการต่อสู้กับบอสและผู้เล่นได้นะฮะแล้วก็ข้อสุดท้ายผู้เล่นคนสุดท้ายที่เหลือรอดในแผนที่นี้ก็จะได้เป็นผู้ชนะในรางวัลเงินรางวัลของเกมนี้ทันทีนะครับแต่หากไม่มีผู้ใดเหลือรอดเงินรางวัลนี้จะถูกยกยอดไปยังเกมถัดไปแทน เป็นไงนะครับแค่ฟังก็ไฮไหมเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของแผนที่ว่ามันเป็นประมาณไหนเดี๋ยวเรากลับดูตรงนี้ทีหลัง นะฮะมาที่ Channel Sneak Peek นะ นี่นะพาไปดู นี่ฮะเห็นไหมสมมติว่าตัวนี้เป็นตัวละครเรา เนี่ยที่เขาบอกว่าแผนที่มันจะค่อนข้างจะกว้างเนาะเราต้องวิ่งไปตามหาพวกกล่องสมบัติ ตามหาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเอาเคมกล่องสมบัติของเราเนี่ยไปยังจุด checkpoint อะไรอย่างเงี้ยนะครับจุดอพยพ นะฮะนี่ มันก็ดูแปลกดีนะมันแปลกตรงที่จากเดิมทีมันเคยเป็นเกมแบบ turn-based เนาะ พอมีตัวนี้เข้ามามันกลายเป็นอีกเกมหนึ่งไปเลยนะ ดีดีดีผมชอบนะที่เขาพัฒนาแบบนี้มันเกมมันดูหลากหลายขึ้นเรื่อยๆอ่ะ นะฮะ นี่ครับมันก็จะเป็นการอันนี้เป็นเที่ยวชมแผนที่ว่าหน้าตาของแผนที่ก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ final นะน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่หลังอยู่ นะครับจะเห็นว่าค่อนข้างจะกว้างพอสมควร ซึ่งในตรงนี้ก็จะมีพวกมอนสุ่มเกิดตลอดเวลาหรือเป็นบอสอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่าเราวิ่งไปเราสามารถเจอผู้เล่นคนอื่นแล้วก็ขอท้าสู้กับเขาได้ นะครับ ท้าสู้เพื่ออะไรอันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าถ้าเกิดสู้ปุ๊บชนะปุ๊บได้ของจากที่เขาถือไว้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะต้องรอดู เขาพาทัวร์ เนี่ย เราจะเห็นได้ว่า map มันค่อนข้างจะกว้างอยู่นะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวกลับมาที่ในส่วนของรายละเอียดของเกมกันนิดนึงนะฮะ เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ จากที่เราเห็นในภาพใช่ไหมครับ จะมีจุดอพยพอยู่ทั้งหมด 8 จุดนะฮะ random เนี่ยแล้วจะสุ่มเกิดในแผนที่ นะฮะซึ่งเกมนี้เขาจะจำกัดระยะเวลาในการเล่นเฉพาะโหมดนี้นะไอเฉพาะด่าน 6 นี้นะจะอยู่ที่ 10 นาที ซึ่งจุดอพยพนั้นเนี่ยสามารถเข้าได้แค่จุดละ 1 ผู้เล่นเท่านั้น แต่ละจุดผู้เล่นสามารถเข้าไปอพยพได้เพื่อออกจากเกมได้ทันที เนื่อไหมฮะเมื่อ เข้าจุดอพยพนั้นแล้วผู้เล่นจะถูกส่งออกจากเกมเพื่อรับของรางวัลของคุณทันที แน่นอนว่าคุณต้องก่อนที่คุณจะไปจุดอพยพเนี่ยคุณต้องไป หาพวก treasure box ก่อนถูกไหมล่ะนะฮะ ซึ่งในเกี่ยวกล่องสมบัตินั้นใช่ไหมครับ แต่ละกล่องนั้นก็จะประกอบไปด้วยไอเทมต่างๆนะฮะมากมายและบางกล่องอาจจะมีเรื่องของฟีน่าด้วยนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นไอเทมที่เป็นไอเทมหายาก รวมไปถึงกล่อง Mystery Box ก็จะอยู่ใน Treasure Box ด้วยเช่นกันนะฮะคือเปิดกล่องสมบัติที่อยู่ใน map เนี่ยมันมีโอกาสจะ drop ของหลายอย่าง ทั้งฟีน่าทั้งไอเทมในเกมทั้ง Mystery Box ประมาณนี้นะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันกล่องบางกล่องอาจจะเป็นกล่องที่มีกับดักซ่อนอยู่เพื่อลด debuff ให้กับทีมของคุณ มอบ debuff ให้กับทีมของคุณอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วสุดท้ายเขาทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ ตอนนี้ยังเป็น concept design อยู่นะครับเขาวางแผนจะพัฒนาตัว game mode เนี่ย ในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนะครับ และคิดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนไม่ปลายมีนาก็เมษาอันนี้คือที่เขาตอบใน AMA มานะนี่ผมก็ไปสรุปให้ฟังมานะครับ ต่อไปก็จะเป็นข่าวที่ 3 ในวันนี้นะครับ ก็คือ ตอนนี้ Defina เขาได้ผูก partnership กับตัว spintop เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆคงงงว่า spintop ที่มันคืออะไรวะ <laughs> มันดียังไง เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าเว็บเขากันว่าเขาคืออะไร เนี่ย spintop เนี่ย ถ้าพูดให้ฟังแบบเป็นภาษามนุษย์แล้วกันเนาะ เอาง่ายๆ เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับมันเหมือนวิทยาสารเว็บนิตยสารที่อยู่ในโลกของบล็อกเชนนะครับ หากถามว่า spintop เนี่ย พอเป็น partner ปุ๊บมันดียังไง เบื้องลึกผมไม่แน่ใจว่าเขามีส่วนเรื่องของการช่วยวางแผนการพัฒนาเกมด้วยหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆคือ เขาได้มาช่วยเรื่องของการทำการตลาดกับเกมตัว Defina แน่นอนครับว่าอย่างเราเนี่ยชาว Definian เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเกม Defina เนี่ยมัน ใช้คำว่าเกมนอกกระแสได้ไหมนะจะเป็นเกมนอกกระแสอยู่ มันยังไม่เปิดแบบแพร่หลายอย่างกว้างขวางนัก หากเราได้แรงผลักดันจากพวกเราและจาก commu หรือจากสื่อต่างๆ ที่เท่าที่จะเป็นไปได้เนี่ยผมว่ายิ่งมีคนกล่าวถึงมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งมีคนให้ความสนใจมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งทำให้เกมนี้มันโด่งดังได้ มันมีคลิปคลิปหนึ่งครับของช่อง Alex Baker นะครับ Alex Baker Channel นะฮะเขาก็กล่าวว่าตัวเกม Defina เนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเป็นเกมที่มี potential ในอนาคตว่างั้นเถอะนะฮะมีโอกาสจะเติบโตได้มากนะส่วนเพื่อนๆอยากดูรายละเอียดก็ไปดูที่ลิงก์นะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะฮะก็ประมาณนี้ครับสำหรับข่าวสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆสำหรับสาวก iOS เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ ตอนนี้เขาได้แจ้งมาว่าอย่างนี้ครับตอนนี้เขาอยู่ในช่วงระหว่างการทำ approving ของตัวApp Store ในของส่วนของ iOS นะฮะใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ มันอยู่แค่ระหว่าง approve แค่นั้นเอง พอ approve เสร็จปุ๊บมันก็จะรันอยู่ใน Store ทันที อะไรประมาณนี้นะ คือรอเอาง่ายๆคือฝั่งเขาอ่ะฝั่ง dev เนี่ยทำงานเสร็จหมดแล้วเหลือแค่รอให้ทาง iOS เขา approve แล้วมารีวิวในการอนุมัติแอปพลิเคชันนะฮะเมื่ออนุมัติแล้วใช่ไหมครับ ผู้เล่นฝั่ง iOS ทุกคนเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อเข้ามาล็อกอินเกมได้เลยนะฮะซึ่งขั้นตอนนี้มันอาจจะต้องใช้เวลานะครับนิกกี้เขาบอกว่า ทีมพัฒนามิอาจจะบอกเวลาที่แน่นอนได้ แต่เขาคิดว่าน่าจะภายในเดือนนี้ นั่นเองฮะ นั่นแหละครับ ก็ทุกๆอย่างที่กล่าวมาเนี่ยมันอยู่ใน Metaverse Plan ที่เขาวางแผนให้เสร็จในไตรมาส1ของปี 2022 นี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับความกาวของข่าวเกมนี้ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้างเกี่ยวกับเฟสต่อไปของเกมนี้ก็มีความน่ากาวไหมน่าเล่นไหมก็รบกวนมาบอกกันในคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะเริ่มเล่นเกมนี้หรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ของเกมนี้ใช่ไหมครับรันได้ทำคลิปตัวรีวิวและคลิปสอนต่างๆ ไว้อยู่ใน playlist Defina แล้วนะครับ ก็ว่างๆก็ลองไปเสพดูกันได้ครับ หากมีคำถามตรงไหนอยากให้รันช่วยจัดทีมก็เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันที่ Discord ของรันหรือว่ากลุ่ม Line Sqaure กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้ใน description นะครับรันก็จะสิงอยู่แถวนี้แหละครับทุกวันนะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังกันแล้วกันนะฮะขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและจิตใจเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มจะตลาดเริ่มกลับจะมาเขียวแล้วนะฮะ ก็จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยก็อยากให้ศึกษา กันดีๆก่อนนะครับ ไม่ต้องเชื่อผม ไม่ต้องเชื่อใคร อย่าลืมนะครับว่าเงินคุณสิทธิ์คุณอย่าให้ใครมาชี้นำสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ก็จบกันไปนะครับกับสาระน่ารู้จากช่องน้องรัญ DeFi เช่นเคยครับ หากคุณไม่อยากพลาดคอนเทนต์ใหม่ๆยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องน้องรัญ DeFi ไว้หน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ